ตาปีคือชื่อเรียกลำน้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาอย่างเนิ่นนาน กระทั่งทุกวันนี้ตามคลองสายย่อยที่แยกตัวออกจากแม่น้ำสายหลัก ผู้คนสองฝั่งลำน้ำยังคงผูกพันอยู่กับสายน้ำที่เขารู้จัก พวกเขาใช้มันเป็นแหล่งหากิน เป็นเส้นทางสัญจร และเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มันเป็นภาพที่ดูแตกต่างจากความเจริญของตัวเมืองสุราษฎร์ธานีที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร ตลอดสองฝั่งลำน้ำพืชจำพวกลำพูและต้นจากยังคงมีปรากฏอยู่อย่างหนาตา บ้านโบราณของขุนประจันศึกประชิด นายทหารสมัยกรุงศรีอยุธยายังคงตั้งอยู่ในจุดเดิม ด้วยวัยที่มากกว่า 200 ปี แม้มันจะทรุดโทรมลงไปมาก แต่ก็ยังคงพอปรากฏให้เห็นความเป็นบ้านเก่าแก่ ที่เคยมีสภาพงดงามเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา เลยลึกเข้าไปในคลองบางใบไม้ จะพบวัดเก่าแก่ ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานของหลวงพ่อข้าวสุก องค์พระที่ถูกปั้นจากข้าวก้นบาตร ซึ่งแม้ในปัจจุบันจะถูกสร้างหุ้มทับด้วยทองแดง แต่ก็ยังคงได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านอยู่เสมอ ครับ นี่คือบทนำสำหรับรายการส่องโลกในสัปดาห์นี้ ภาพเหตุการณ์ในโครงการเที่ยวนี้มีกำไร เที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม ทริปแห่งการผจญภัยกับการสำรวจต้นน้ำตาปี ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสก จังหวัดสุราษฎร์ธานี